สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่น้องมาเล่นน้ำสงกรานต์ มื้อนี้เป็นพลขับนะครับอุ่นผู้อยู่ข้างหลังอุ่นเต็มรถเลยครับมื้อนี้ นี่ครับตลอดเส้นทางริมโขงครับเฮาก็สิเลาะริมโขงไปเรื่อยๆ ก็สิพ่อพี่น้องเฮาเล่นสงกรานต์อยู่เต็มถนนเลยครับ เดี๋ยวเฮาก็จอด เฮาก็จอดให้เขาหดน้ำกันก่อน ปุ่นครับ
รถเข้า
เล่นน้ำ
รถเข้าหลายกว่ารถออก
มวนกุ๊บ
อันนี้ล่ะอันนี้
ตอนนี้รถลากติด
อันนี้ เขาสิไปหาดละอันนี้นะ
นะครับพี่น้อง
เขาสิลงหาดละอันนี้นะ
ปุ่นกระสาดน้ำกัน
เออ จะไปหาดแล้วเนี่ย แล้ว
รถเตรียมลงหาด
สองข้างถนนนะครับก็สิมี ผู้คนเล่นน้ำสงกรานต์ครับสาดน้ำกัน นี่โอ้ ซุ่มเย็นซุ่มเย็น หมดแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง เล่นน้ำสาดน้ำกัน เป็นแถว
น้ำแข็ง
<laughs> เย็น
เย็นน้ำแข็ง
คนมาไทยข้างหลังมัน
ไม่เห็น แมว บอกเอาทั้งขืนบอกหรือว่าสิเอามาใส่
เนาะคือบ่เบิด นี่ครับพี่น้องอ้าวเย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ
น้ำแข็งคักๆเด้อ
เออเด้อ
อืมจังสิ
เออ
กิ๊กกิ๊ก กดกระจกลง
นี่ครับพี่น้อง
ไป สิเอาเสื้อยื่นไปให้ พรมให้บักสงกรานต์ แม่ก็ไปเบิ่งลูกเด้
ให้เขาสาด
ก็ใส่แต่น้ำแข็งใสนี่
อ้าวมวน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  สาดมามวนมวนหลายๆ
น้ำแข็งทั้งนั้น
<laughs> ก็เติมน้ำให้ น้ำก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ เอายาวพี่น้องยาว น่ารักจังอยากมีเธอเป็นแฟน ขายน้ำสามสิบบาทเพื่อนะ อ่าหดมาหลายๆ <laughs> ว่าน่ะตะวุกสู้เขา
ปัดหูปัดตา
เอา เฮ้อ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 พุ่นน่ะ <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แม่ ไม่ให้รถไปเลย
เปิดมวน
ถึงไว้ไว้
ยาวเลยนี่เส้นนี่
อืม
เส้นนี้แล้วมันกินกระโดดกระเดียเนาะ
อ้าวยาวพี่น้องยาว เอาเหรียญน้ำแข็งเลือบัดเทอนี่ <laughs> เอาพี่น้องขอจบรายการเพียงส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเฮาก็สิเลาะหิมโขงไปเรื่อยๆพุ่นละครับ
ของพี่เจ๋ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สุขสันต์วันสงกรานต์มีความสุขความเจริญทุกคนครับ สวัสดีครับ